สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดฉะเชิงเทรา เสนอ สรุปข่าวประจำเดือนมิถุนายน 2557 จังหวัดฉะเชิงเทราจัดสัมมนาการปรับปรุงและทบทวน การจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ณ ศาลาประชาคมเฉลิมพระเกียรติศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีแผนปฏิบัติการในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ที่มีความสอดคล้องกับแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดฉะเชิงเทราให้การจัดทำแผนปฏิบัติการในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นไปในทิศทางเดียวกัน พลตรีองค์อาจชวานวิวัฒน์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นตัวแทนรับมอบน้ำดื่มสิ่งของต่างๆและดอกไม้จากดร.ไพบูลย์วิริยะวัฒนะรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครเพื่อนำมาสนับสนุนกำลังหน่วยทหารที่คอยรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทราจัดงานมหกรรมรวมพล To Be Number One ร่วมพัฒนากิจกรรม To Be Number One มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เพื่อนสมาชิกได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ร่วมกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและให้เยาวชนสมาชิกได้แสดงออกในทางที่ถูกต้องรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ณมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา นายอนุกูลตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานมอบปัจจัยการผลิตให้กับเกษตรกรโครงการส่งเสริมการผลิตมะม่วงหลังประสบอุทกภัยโดยมอบปุ๋ยอินทรีย์และสารป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าให้กับเกษตรกรชาวสวนมะม่วงเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรมีความรู้ในการดูแลรักษามะม่วงหลังประสบอุทกภัยลดปัญหาโรครากเน่าโคนเน่าและลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรณโรงเรียนวัดคลองเขื่อนอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรา นายไพศาลวิมลรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดการสัมมนาโครงการประชาสัมพันธ์เพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาสาธารณภัยและภาวะวิกฤตณห้องประชุมมรุพงศ์สิริพัฒน์ศาลกลางจังหวัดฉะเชิงเทราโดยการจัดสัมมนาดังกล่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดฉะเชิงเทราได้นำเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราเข้าร่วมสัมมนาเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการประชาสัมพันธ์ในการแก้ไขปัญหาสาธารณภัยและภาวะวิกฤตก่อให้เกิดการบริหารจัดการข้อมูลข่าวสารอย่างเป็นระบบ จังหวัดฉะเชิงเทราจัดเวทีสร้างความปรองดองสมานฉันท์ณศาลาประชาคมเฉลิมพระเกียรติศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีผู้แทนประชาชนภาคการเมืองผู้แทนกลุ่มสีเสื้อผู้แทนภาคธุรกิจผู้แทนภาคสังคมเครือข่ายภาคประชาชนกลุ่มต่างๆจาก 11 อำเภอของจังหวัดเข้าร่วมรับฟังเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีและร่วมใจร่วมมือกันสร้างประเทศไทยตามเจตนารมณ์ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ สำนักงานกศน.จังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับกศน.ภาคตะวันออก 9 จังหวัด ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา 16 แห่งทั่วประเทศ และศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดน จัดงานกศน.สัญจร 2557 มหกรรมวิทยาศาสตร์และอาชีพสู่อาเซียนภาคตะวันออก ณ กองพลทหารราบที่ 11 จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อมุ่งเน้นและกระตุ้นให้นักเรียนนักศึกษามีโลกทัศน์ทางวิทยาศาสตร์และอาชีพชุมชนที่พร้อมจะก้าวเข้าสู่อาชีพที่กว้างขวางและเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่เศรษฐกิจอาเซียน ตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติและกระทรวงมหาดไทยที่ต้องการระดมกวาดล้างอาชญากรรมยาเสพติดแหล่งอบายมุขและจัดระเบียบสังคมจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยกำลังทหารตำรวจกอรมนจังหวัดข้าราชการฝ่ายปกครองสมาชิกอส.และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมบูรณาการออกตรวจระดมกวาดล้างอย่างต่อเนื่องโดยการออกตรวจสถานบริการสถานบันเทิงยามค่ำคืนและแหล่งมั่วสุมต่างๆในเขตพื้นที่อำเภอเมืองฉะเชิงเทราการบุกตรวจค้นฟาร์มสุกรเก่าอำเภอบางคล้าหลังการข่าวแจ้งเป็นที่ซุกซ่อนไม้เถื่อนสามารถตรวจสอบพบไม้พยุงไม้มะค่าไม้ประดู่ถูกแปรสภาพเป็นท่อนๆจำนวนมากการบุกค้นตรวจจับอาวุธสงครามที่ตำบลคูเยหมีอำเภอสนามชัยเขตโดยสามารถยึดอาวุธปืนได้มากกว่า50กระบอกและเครื่องกระสุนปืนชนิดต่างๆมากกว่า 1,000 นัดการปิดล้อมชุมชนหลอดบางกุ้งตำบลโสธรอำเภอเมืองเพื่อตรวจค้นบ้านเป้าหมายในคดียาเสพติดสามารถจับกุมผู้กระทำผิดได้8รายพร้อมของกลางเป็นอุปกรณ์การเสพยาบ้าและกัญชาและอาวุธมีดการบุกเข้าตรวจค้นบ่อนการพนันภายในซอยมีสุขถนนศรีโสธรตัดใหม่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเทราหลังได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีการลักลอบเปิดบ่อนการพนันในช่วงประกาศของคณะรักษาความสงบแห่งชาติสามารถตรวจค้นได้เพียงอุปกรณ์การเล่นการพนันไฮโลเต๋าปั่นและไพ่จำนวนหนึ่งแต่ไม่พบนักพนันการบุกจับโต๊ะสนุกภายในซอยสันติสุขตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเทราหลังรับแจ้งเป็นแหล่งมั่วสุมของเยาวชนจากสถานศึกษาแห่งหนึ่งการตรวจค้นแหล่งกบดานของแรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายโดยสามารถจับกุมแรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายได้จำนวนมากและส่งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนำตัวแรงงานต่างด้าวผลักดันกลับประเทศต่อไป นายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมครั้งใหญ่ทั่วจังหวัดฉะเชิงเทราณบริเวณศาลาจตุรมุขหน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราโดยการปล่อยแถวครั้งนี้มีกำลังทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเพื่อกวาดล้างอาชญากรรมตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 24 มิถุนายน 2557 มีเป้าหมายในคดีชีวิตร่างกายและเพศคดีอาวุธปืนอาวุธสงครามวัตถุระเบิดคดียาเสพติดและบุคคลตามหมายจับในคดีค้างเก่าทุกๆคดี สำนักงานสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทราจัดงาน 7 มิถุนายนวันสหกรณ์นักเรียนปี 2557 ณ โรงเรียนบ้านหนองปลาไหลราชบำรุง อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงรับสั่งให้จัดการเรียนรู้วิชาสหกรณ์ขึ้นในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2534 และเพื่อเผยแพร่กิจกรรมสหกรณ์นักเรียน นอกจากนี้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทรายังได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดมันสำปะหลังณบริเวณโรงสีข้าวพระราชทาน ศูนย์การศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตการแปรรูปและการตลาดครบวงจรและเป็นการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังคุณภาพดีผลิตโดยสถาบันเกษตรกรในจังหวัดฉะเชิงเทรา นายอนุกูลตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการดำเนินงานศาลเจ้าพ่อหลักเมืองร่วมประกอบพิธีเซ่นไหว้เทพยดาฟ้าดินและองค์เจ้าพ่อหลักเมืองตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานภายในศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีที่มีมาแต่ดั้งเดิมให้ดำรงอยู่คู่บ้านเมืองตลอดจนเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้รำลึกถึงความสำคัญและประวัติความเป็นมาของศาลเจ้าพ่อหลักเมือง นายอำพลเสนานรงค์องคมนตรีเป็นประธานเปิดงานนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษาประโยชน์สุขสู่ปวงประชาเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเพื่อเผยแพร่พระอัจฉริยภาพและพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานแนวพระราชดำริการพัฒนาด้านต่างๆจากผลงานในด้านวิชาการการศึกษาและทดลองณศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับชมรมกีฬาผู้สูงอายุจังหวัดฉะเชิงเทราจัดกิจกรรมส่งเสริมกีฬาและการออกกำลังกายผู้สูงอายุประจำปี 2557 ณ บริเวณศาลาจตุรมุขหน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรามีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีโอกาสออกกำลังกายเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพและได้พบปะแลกเปลี่ยนกันในกลุ่มผู้สูงอายุนอกจากนี้ยังเป็นการคัดเลือกตัวแทนนักกีฬาผู้สูงอายุของจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุประจำปี 2557 ระหว่างวันที่ 22-25 กรกฎาคมที่จังหวัดภูเก็ตอีกด้วย พลตรีองค์อาชวานวิวัฒน์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมทบทวนหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองณศาลาประชาคมบ้านเขาวงอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อฝึกทบทวนประชาชนในหมู่บ้านอพป.ให้มีศักยภาพและจิตสำนึกในการสร้างชุมชนให้เข้มแข็งมีความรักถิ่นฐานเห็นแก่ประโยชน์ของชาติและส่วนรวมเป็นที่ตั้งรวมทั้งเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาและป้องกันตนเองในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ กองพันทหารช่างที่ 2 รักษาพระองค์จัดกิจกรรมแต่งแต้มกำแพงสวยด้วยสีเล่าเรื่องภาพพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณบริเวณด้านหน้ากองพันทหารช่างที่ 2 รักษาพระองค์เพื่อปลุกจิตสำนึกแสดงความจงรักภักดีเทิดทูนพระเกียรติและเผยแพร่พระราชกรณียกิจและเพื่อพัฒนาความฉลาดทางด้านศิลปะให้แก่เด็กและเยาวชนไทยโดยการแข่งขันแบ่งเป็น 3 ระดับผู้ชนะการแข่งขันแต่ละระดับจะได้รับถ้วยพระราชทานพร้อมทุนการศึกษาจำนวน 3,000 บาท นายอนุกูลตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดโครงการจังหวัดประหยัดไฟโดยงานดังกล่าวจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับสำนักงานพลังงานจังหวัดฉะเชิงเทราและกฟผ.โรงไฟฟ้าบางปะกงจัดกิจกรรมอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเป็นจังหวัดแรกของประเทศเพื่อให้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการรณรงค์ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าของประเทศเนื่องจากมีการหยุดซ่อมแซมระบบขุดเจาะก๊าซธรรมชาติทำให้โรงไฟฟ้าในพื้นที่ภาคใต้ไม่สามารถเดินเครื่องได้และในวันเดียวกันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดโครงการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติโดยมีผู้เสพผู้ติดยาเสพติดเข้าบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพเพื่อกลับมาเป็นคนดีของสังคม นายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดการสัมมนารับฟังความคิดเห็นการคัดเลือกแนวเส้นทางที่เหมาะสมของโครงการศึกษาความเหมาะสมด้านเศรษฐกิจวิศวกรรมและผลกระทบสิ่งแวดล้อมทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสายชลบุรีหนองคายปราจีนบุรีโดยการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้กรมทางหลวงได้เปิดโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่อาจได้รับผลกระทบจากโครงการเสนอข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะเพื่อนำไปพิจารณาการออกแบบเพื่อลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นต่อประชาชน นายอนุกูลตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนำส่วนราชการออกเยี่ยมเยียนพบปะประชาชนตามโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนณวัดทานพูดตำบลบ้านซ่องอำเภอพนมสารคามโดยนำการบริการเคลื่อนที่ของหน่วยงานต่างๆไปให้บริการพี่น้องประชาชนพร้อมจัดประชุมเวทีนี้มีคำตอบแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนมอบสื่อพัฒนาเด็กเล็กทุนการศึกษามอบเงินปรับสภาพที่อยู่อาศัยคนพิการเงินสงเคราะห์ผู้ยากไร้มอบรถเข็นสำหรับคนพิการมอบเครื่องอุปโภคและบริโภคและในโอกาสเดียวกันนี้สำนักงานพัฒนาภาค 1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้นำรถประกอบอาหารทำอาหารกล่องมาร่วมแจกจ่ายให้กับประชาชนภายในงานอีกด้วย สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราจัดอบรมมารยาทไทยสายใยปรองดองณวิทยาลัยสงฆ์พุทธโสธรมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอเมืองฉะเชิงเทรามีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ความรู้หลักมารยาทไทยให้คนไทยได้ตระหนักและเห็นคุณค่าความสำคัญและเพื่อให้ครูอาจารย์บุคลากรทางวัฒนธรรมที่เข้ารับการอบรมสามารถนำไปถ่ายทอดให้เด็กเยาวชนและประชาชนได้ นายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดการแข่งขันแรลลี่รวมใจคาวบอยไนท์ณบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราโดยงานดังกล่าวสภาอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับหอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทราจัดการแข่งขันขึ้นโดยใช้เส้นทางฉะเชิงเทราเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเพื่อสร้างความสามัคคีระหว่างองค์กรหอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทราและสภาอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทรา มูลนิธิราชประชานุเคราะห์มอบถุงยังชีพพระราชทานช่วยเหลือราษฎรผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีนายอนุกูลตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราในฐานะประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรานำเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานไปมอบให้กับราษฎรณหอประชุมเทศบาลตำบลเกาะขนุนอำเภอพนมสารคามจำนวน300ชุดและนำไปมอบให้กับราษฎรณศาลาอเนกประสงค์เทศบาลตำบลดอนฉิมพลีอำเภอบางน้ำเปรี้ยวอีกจำนวน200ชุดเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ราษฎรผู้ประสบภัย พลตรีพิชิตฟูฟุ้งผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 11 พร้อมด้วยนายนิยมรัตนเย็นใจรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการธกส.สาขาภาคตะวันออกและนายชัยชนะวาระเที่ยงผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดฉะเชิงเทราร่วมมอบเงินโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวรายสุดท้ายของจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อนำเงินไปทำนาในฤดูการทำนาครั้งต่อไปและนอกจากนี้ยังมีชาวนาที่รับเงินไปแล้วเข้ามอบดอกไม้เพื่อเป็นการขอบคุณทหารที่ได้ให้ความช่วยเหลือชาวนาจนสามารถได้รับเงินในโครงการรวดเร็วขึ้น เหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับโรงพยาบาลพุทธโสธรเปิดรับบริจาคโลหิตเนื่องในวันผู้บริจาคโลหิตโลกเพื่อเก็บสำรองเลือดไว้ใช้ในยามจำเป็นและเร่งด่วนโดยมีนายอนุกูลตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราและนางมารยาตังคณานุกูลชัยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าพูดคุยและให้กำลังใจกับผู้ที่มาบริจาคโลหิตณห้องประชุมสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทรา